อดิศักดิ์เปิดโด่งขึ้นมาแล้วโขกไม่ถึงเอาบอลคู่คลิกพลิกลูกนี้จะยิงเอาเคลียร์ออกมาได้ไหมเอาไหลมาแล้วจิ้มไม่โดนครับโอ้โหเอาเข้าไปเลยครับโอ้โห
เข้าแล้วครับ
แม่บอลหลุดเข้าไปเลยครับอุ้ยอดิสันครับ 1-0 แล้วนึกว่าไม่โดนครับแต่ว่าบอลไปฉลับโดนอดิสันเข้าประตูไปจนได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูภาพช้าเห็นไวๆเหมือนยกผ่านประตูเข้าเลยครับ โอ้โห ถ้าเป็นตามที่เห็นแวบเดียวนั่นถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นจริงนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าหน่อยครับเข้ายังไงครับแต่ 1-0 แล้วนะครับแอดิสันแน่นอนครับ
จังหวะคลุกคลิกนะครับลูกนี้ดูใหม่ครับภาพช้า
จากลูกเตะมุมนะครับ เปิดมาตรงนี้ นี่ยังไม่จับฟาวนะครับยังหาบอลกันไม่เจอ เนี่ยครับยกครับโอ้โหแต่เดี๋ยวฉลับหรือเปล่า มุมนี้ดีกว่าครับ
ก็เหมือนเนี่ยครับ
ก็ไม่ชัดนะครับ
อาจจะฉลับนิดๆแต่ว่ายกนะยกแน่ครับเอดิสัน
ครับ